สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ทีมงาน ILED มาถึงแล้ว โอ้ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟคือหลายแถวบ้าน
งานใหญ่งานใหญ่
เอาไปใส่หยังนี่ลูกพี่
ใส่กันไฟพวกนี้เลย
กับจอวะครับ
มันจะมีหลอดไฟหลอดตัวเลย
โอ้
ใส่กับไฟนั่นใส่กับไฟอย่างเดียว
ใส่กับไฟอย่างเดียว โอ้มันเป็นสายแบบนี้มาเลยบ่ลูกพี่
ไว้
สายไฟมันออกแนวไหนครับ ออกนี่สองโอ้คือดีเลย
ก็เสียบปลั๊กเดียวออกสองเส้น
เสียบปลั๊กเดียวออกสองเส้นโอ้เฮ็ดปลั๊กดีสวัสดีครับ
โอ้ยใส่ยังไง
เฮ็ดงานอยู่นี่บ่อยู่นี่ฮะ
บ่มาเล่นน้ำพี่อุ้ยครับพี่อุ้ย
บ่แม่นเฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นอยู่กรุงเทพใส่หัวหน้าอุ้ยอยู่ไสสวัสดีครับเฮียครับ วันนี้เอาอะไรมาลงบ้างครับสำหรับงานแห่เทียนเมืองอุบล
Lighting
Lighting
ไฟ strip ที่ย้อมอาคาร
อ๋อ
ไฟ strip light ที่เล่นเล่นจังหวะเล่นตามดนตรีตามสั่ง
ครับ
เล่น
ผ้าลงปิดมาถึงนี่เลย
ของ
ไม่ต้องปิด
อ๋อเล่นด้วยคอม ลงจุดไหนบ้างครับ
ตอนนี้ในงานที่เราลงทั้งหมด7โซนเนาะ
เจ็ดโซน
ทั่วเลย แต่ก็หลายโซนอยู่แต่จำไม่หมด
ครับ ครับ อ๋อ
ประมาณ7โซน
ครับ ตัวนี้ก็นี่เหรอครับที่กำลังกระพริบอยู่
ใช่ครับ
ตัวนี้คือตามจังหวะได้ป่ะครับเนี่ย
สั่งตามจังหวะ
สั่งตาม
ถ้าติดเยอะๆก็เล่นเป็นภาพได้อยู่
โอ้เล่นเป็นภาพได้ด้วย
ได้เลย
โอ้แบบดีเลยครับ ทีมงาน ILED ครับนี่ จอด้วยนะครับเนาะลงจอด้วยครับ
งานนี้น่าจะลงทั้งหมดทุกโซน
ใช่ครับ
ของงาน
น่าจะมีของไอซ์ทั้งหมดนะครับ
ครับ
นี่ครับ พี่น้องก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ มาชมไฟแสงสีสวยๆนะครับ รู้สึกว่าข้างในสนามก็เป็น
ในงานนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ต้องบอกว่าเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดใหม่สุดของต้องบอกว่าใหม่สุดของประเทศไทย
ครับ โอ้งานนี้งานแรกเลย
ใช่
ใหม่สุดของประเทศไทย
ทางการท่องเที่ยวเนี่ยให้เน้นว่าขอเป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาลง
อ๋อ
เพื่อเป็นการสร้างสีสันเป็นงานแรกของ
ประเทศ
ของต้องบอกว่าแนวนี้เทรนด์นี้ก็คือเป็นแนวนี้เป็นงานแรกของประเทศไทย
ครับ
ที่จัดแบบเต็มๆสำหรับงานนี้
ครับ โอ้ครับ พี่น้องชาวอุบลเฮาครับ มาส้มกันหลายๆนะครับ ไฟแสงสีแล้วก็ทุกอย่างได้ยินว่ามีจอฉายที่ซื้อมาประมาณ10กว่าล้านอีกด้วย
ใช่ใช่มีโปรเจคเตอร์ mapping เป็นภาพ mapping ร่วมกับอาคาร
ครับ
งานอาคาร แต่ตอนนี้อาจจะต้องบอกว่าใช้คำว่าอุบไว้นิดนึงเพื่อที่ว่าคนที่มาเที่ยวงานจะได้ชมกันแต่ละโซนการจัดแสดงที่มีความแตกต่างกันไปของแต่ละโซน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะต้องใช้เวลาในการเที่ยวชมแต่ละจุด
ใช่ครับ
เพื่อให้ได้รับ
อรรถรส
ได้รับอรรถรสได้รับ ชมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และก็การนำเสนอที่สมบูรณ์
ครับ
นะทั้งภาพแสงเสียง เน้นแสงสีแล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่เป็น LED นับหลายหมื่นดวง หลายแสนดวงที่จะมาโชว์ในงานนี้ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีล้วนๆงานนี้
ใช่ครับ
ถ้าใครไม่ได้ชมงานนี้ถือว่า
พลาด
หาชมยากมากเลยต้องไปหาชมที่อื่นนี่ต้องบอกว่าไม่มีโอกาสง่ายๆ
ยากมากครับ ใช่ครับ
ครับ
เสียค่าน้ำมันไปอีกแหละ เสียค่ากินค่าอยู่ไปอีกแหละครับ พี่น้องเมืองอุบลครับ มาชมนะครับ ทีมงาน ICE LED นะครับ วันนี้มาลงความมาสร้างสีสันความอลังการครับ ให้พี่น้องชาวอุบลเฮาครับ อย่าลืมมาเที่ยวครับ ไอตัวเครื่องฉายนะอุบไว้ก่อนครับ เมื่อวานผมก็อุบไว้แล้วแหละ วันนี้อุบไว้อีกครับ
รอติดตามชมครับกำลังดำเนินการติดตั้ง
เพราะว่า ครับ ต้องมาชมเองครับตัวนี้
ต้องบอกว่าสุดอลังการงาน
สุดสุดสุดครับ เฉพาะไฟแสงสีครับพี่น้องทั่วบริเวณนี่ครับใหม่ไม่ใหม่ครับดูครับ ของใหม่ทั้งนั้นครับพี่น้องครับเอาพี่น้องเมืองบนเฮามาเบิ่งกันหลายๆครับ ขอบคุณครับเฮียครับสวัสดีครับ
ครับ
เอ้าอาจารย์อุ้ย อาจารย์อุ้ยเสียงอีสานอาจารย์อุ้ยเสียงอีสานมาทำ lighting ครับ
อ๋อเปล่าครับพอดีผมมาลากสายไฟครับ
ไอ อาจารย์อุ้ยทำ lighting ตัวนั้นให้ด้วยนะครับ
ผมมาทำผมมาลากสายไฟครับ เสียบสปอตไลท์ครับ
ทำ lighting ตัวเทียนให้ด้วยนะครับ เอาอีหลีได้นี่ จริงๆเฮียใช้พี่อุ้ยเลยนะครับ จะให้ทำอะไรใช้เกียร์เลยครับ
ไฟ
ฝีมือระดับนี้เขาบอกไม่ต้องใช้สามารถคิด
ครับ
ไฟสปอตไลท์
เองทำเองได้เลย
ของไอซ์นะครับ ควรสั่งไปใช้กับวงหมอลำทุกวงนะครับ สว่างมากครับของผมยังไม่พังสักดวงเลยครับที่สั่งไปใช้
เอาเป็นยังไงครับเอา
แสงสว่าง
ถ่ายรูปก็สวย
ถ่ายรูปก็สวยครับแสงนวลครับ
ใช่ครับ ผมลองมาแล้วครับ
ความสว่างได้ครับความเนียนสวย
ใครอยากเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆต้องมางานนี้เลย
ใช่ครับ ใครอยากเห็นเทค
ต้องบอกว่าสุดยอดเทคโนโลยีล้วนๆงานนี้
งานนี้งานแรกของประเทศไทย ที่คอนเซปต์นี้
ภายใต้แบรนด์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้
ด้วย
ICE LED เปิดแบรนด์นี้ขึ้นมาในด้านเรื่องของ Lighting ต้องบอกว่าถ้าพี่น้องเราที่อยู่ในต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้ชมการแสดงแสงสีที่สะพานพุทธ
อ่า
เมื่อตอน
ประมาณ 3 เดือนที่แล้ว
งานวิจิตรเจ้าพระยาต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีเดียวกันที่มาโชว์ในงานนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมาก เราหาชมทั่วไปไม่ได้แน่นอนครับ ต้องงานนี้
ต้องมาครับงานนี้ครับ
ต้องหาโอกาสมาชมนะครับ
หาโอกาสมาชมครับ
งานมีประมาณ 4 วัน
วันที่ 10ก็
เริ่มแล้วครับ วันที่10นี่คือเริ่มเปิดโชว์แล้วแต่แสงสีเสียงจริงๆน่าจะเป็นคืนวันที่20
จริงๆเขาจะโชว์ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณ
อ๋อจะโชว์ตลอดเลยใช่ไหมครับ
โชว์ใช่ครับ
อ๋อ
วันที่
เกือบทุกวัน
10นี่จะเริ่มทดสอบระบบแล้วก็ วันที่รู้สึกจะ12 13 14ก็จะโชว์แล้วก็วันธรรมดาก็จะโชว์เล็ก
ก็เริ่มโชว์ไปเรื่อย ครับ
แต่โชว์
ทุกวันมีกิจกรรมทุกวันครับสามารถมา
อ๋อ โช ว์ทุกวันครับ
แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะโชว์ใหญ่
ชมระบบแสงสีเสียง
ครับ
ศุกร์เสาร์
มาได้ทุกมื้อครับพี่น้อง เสร็จจากการจากงานครับตอนเย็นๆครับนี่เหมือนตอนนี้คือ เริ่มจะมืดจะค่ำแล้วก็เริ่มเปิดไฟแล้วครับพี่น้อง มาถ่ายรูปได้ครับมาเยี่ยมชมครับนวัตกรรมใหม่จาก ILED ครับนี่ครับ อ๋อ อ่ะพาพี่น้องไปชมครับเบิ่งครับของใหม่บ่ใหม่ครับพี่น้อง โอ้นี่ มีหอดเอ็นเซเลมูน คาถาครับนี่เซเลมูน เอาถือเนี่ยอุ้ย แปลงร่างแล้วเนี่ย <laughs> สวยงามครับ ตัวนี้ปักได้เลยแม่นวะ
ใช่
ปักตามหญ้าได้เลยครับโอ้นวัตกรรมใหม่ครับ
ไป เอาไปประดับสวนได้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจครับรู้สึกว่าเซตนี้ใหม่ๆทั้งหมดนี่เฮียจะไม่เอากลับด้วยนะครับ
เช็ค
ใครที่สนใจมาติดต่อกับเฮียได้นะครับ <laughs> ตัวนี้เรื่องจริงนะครับ ตัวนี้เรื่องจริงโอ้มีดอกเห็ดด้วยพี่อุ้ย
มีหลายอย่างครับ
หลายอย่าง
ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ ใหม่ๆล้วนๆครับ
เอาตัวนี้ก็เป็นไฟป่ะครับ
เป็นดอกไม้ที่บอกเป็นดอกไม้ LED
เอา
กลางคืนก็จะมีไฟสว่าง
เอา
สว่างสวายสวยงามทั้งดอกไม้
นี่ ไม่เคยเห็นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ไม่เคยเห็นแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นดอกไม้ LED
มาเบิ่งได้ครับพี่น้อง
ต้องมาชม
มันเป็นกี่สีอะครับ
มันจะมีสีเดียวๆอ๋อ แต่ว่าจะมีหลากหลาย มีดอกเล็กดอกใหญ่มีกันหลายดอกด้วยกัน
โอ้ตัวนี้
ใครที่ทำงานเกี่ยวกับไฟประดับนะครับตกแต่งพวกงาน decoration
ต้องมาดูครับ งานแต่งเนาะพี่อุ้ยเกี่ยวกับงานแต่งเนาะเดี๋ยวไปดูกับเฮียครับ
เหมาะเลย ประดับสวน
งานประดับสวนงานแต่งร้านอาหารห้างร้าน นี่ครับมาชมได้ครับ ตัวนี้เป็นต้นข้าว
อันนี้เราให้ดูก่อนนี่ทีนี้ถ้าอยากเห็นความสวยงามต้องดูตอนเสร็จ
มันเหมือนดอกหญ้า ต้องมาดูตอนเสร็จใช่
ใช่ครับ นี่ห้างร้านหรือร้านอาหารใหญ่ๆนะครับ
สามารถไปปักประดับได้เลย
ใช่ครับ
เป็นไฟ LED ด้านใน
สวนอาหารใหญ่ๆร้านอาหารใหญ่ๆแบบนี้ครับ
นี่เป็นสเตนเลส
หรือว่าจะเป็นธุรกิจรีสอร์ทที่พักโรงแรมนี่
เอาไปประดับได้
ตรงงานเลยครับมาชมได้ครับ แล้วก็อยากซื้ออยากขายก็ติดต่อได้เลยในวันงาน
โทรเข้าบริษัทก็ได้ครับ
โทรเข้าบริษัทก็ได้ครับติดต่อได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำหนิสักก่อนครับพี่น้องอุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องชมเรื่อยๆครับ
ใช่ไหมครับ